ใครที่มีปัญหาเมมเต็มเพราะชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะลองใช้อันนี้ครับ มันคือ card reader ของ Ugreen ที่สายข้างหนึ่งเป็น Type C ส่วนอีกข้างไว้เสียบ Memory Card ได้ในราคาแค่ สองร้อย นิดๆ ผมเอาไว้ใช้กับ iPhone สิบห้า เวลาอยากเอาภาพหรือวิดีโอไปเก็บไว้ที่อื่น แต่ผมว่าจริงๆ แล้วเราสามารถเอาไปปรับใช้เวลาเมมเครื่องใกล้เต็มได้เหมือนกัน จะใช้ Memory Card ที่เป็น เอส ดี card ที่ผมมีอยู่แล้ว แต่ถ้าจะไปหาซื้อใหม่เดี๋ยวนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบหก จิกราคาก็ประมาณพันหนึ่งก็เก็บรูปได้สัก แปดเก้าหมื่นรูปได้อย่างเยอะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก หลังจากเอาการ์ดเสียบที่ Ugreen แล้วก็เสียบเข้าที่เครื่อง เปิดแอปไฟล์แล้วลองดูจะเห็นว่ามีไดรฟ์ขึ้นมาใหม่ของผมอ่ะมันจะชื่อ No Name ไปที่แอปรูปของเครื่องเลือกรูปที่ต้องการ บันทึกเข้าการ์ดโดยการกดแชร์ที่มุมล่างซ้าย เลือกบันทึกไปยังแอปไฟล์ รูปก็จะเก็บใน Memory Card เรียบร้อย เข้าไปที่แอปไฟล์ เราสามารถจัดการรูปได้หมด เวลาเลือกรูปทีละเยอะๆ ก็กด สาม จุดที่มุมบนขวา กดเลือกแล้วก็ลากนิ้วเลือกรูปได้เลย จะลบจะหมุนจะแปลงไฟล์เยอะแยะทำได้หมด เดี๋ยววันหลังผมค่อยมาสอน ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเมมเต็ม ซื้อ เอส ดี card เตรียมไว้ก็พอ เป็นไงเจ๋งไหมแถมตัวเนี้ยยังเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ถ่ายโอนข้อมูลไวมาก แล้วก็ยังมีประกันที่ถึง สอง ปี ใช้ไปเลยยาวๆ เอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาเมมใกล้เต็ม แล้วไม่อยากลบรูปทิ้ง ลองซื้อตัวนี้ไปเลย ผมแปะพิกัดเอาไว้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือ